เออ ดูข้อแรกกันนะครับ Your assignment ในที่นี้นะครับเขาบอกว่า The world's climate changing and is having an effect on each of us, whether or not we realize it. One of our major sources of protein is fish, and changes are occurring in the location and depth of fisheries. The changes we become aware of are those on the price stickers, but behind the sticker is a whole series of events that are impacting our food choice. โอเค นั่นคือโจทย์คราวนี้มาละพร้อมก็จะเราทำ From your personal experience and readings, explain how climate change has impacted your choice of fish as a main course of option. Write your answer on the following page. This task may require approximately 10 minutes to complete. โจทย์ตรงนี้เขาบอกว่า climate change กับ fishery ใช่ไหมนะครับผม พร้อมก็บอก from your own experience เนี่ย climate change มันเปลี่ยนมันมี effect ยังไงกับเรื่องของ fish as นะครับ main course เป็นอาหารหลัก พี่ก็แนะนำว่าอย่างนี้ ถ้าพร้อมก็ให้เรามาสั้นอย่างเงี้ย เราต้องใช้หลักการวิทยาศาสตร์ละ เรื่องอะไรเรื่อง climate change เรื่อง ecosystem เรื่อง oceanography เรื่องของ interaction between นะครับผม greenhouse gases กับ acidity in the ocean นึกภาพออกปะคือคนที่เป็นวิทยาศาสตร์มปลายมันจะลิงก์ตรงนี้ได้หมดเลย บอสพอนึกภาพออกไหม
อือฮึ
แล้วระบบเนี่ย ecosystem ของ fish เนี่ยมันมี effect ยังไง แล้วมัน lead to overfishing ยังไง แล้วตรงนี้เนี่ยมัน affect กับประเทศเราแบบไหนตรงที่ว่าราคาอาหารทะเลมันแพงขึ้น ปลาบางอย่างมันหาไม่ได้แล้วนะครับผมหรือว่าบางอย่างเนี่ยปลาตรงเนี้ยนอกจาก pollution greenhouse gases เนี่ยทำให้อาหารพวกเนี้ยมันไม่ clean แล้วนึกภาพออกมา get ปะถ้าอยากจะเขียนให้ได้คะแนนสูงบอสจะต้องมี terminology ของหลักวิทยาศาสตร์ หลักวิทยาศาสตร์ในที่นี้บอสลองคิดมาสิมันมีคำอะไรบ้างที่เราต้องใช้บ้างเนี่ยคำศัพท์เนี่ย
อ่า
มันคือเราต้องคิดเป็น keyword ขึ้นมาก่อนทำไมต้องคิดเป็น keyword เพราะว่าถ้าคิดเป็น keyword ขึ้นมาแล้วเนี่ย เรารู้เลยว่าเราจะใช้กับมันในโครงสร้างแบบไหนบ้างบอสลองนึกขึ้นมาสิมีอะไรบ้างที่เราจะต้องแบบใส่เข้าไปใน essay เนี่ยแน่ๆเลย ใช้เวลาสักประมาณเนี่ย เราดูอ่านโจทย์เสร็จใช่ไหมไม่ถึง2นาที ใช้เวลาประมาณ2นาที imagine keyword ได้ละอ่ะลองคิดขึ้นมาสิ
keyword เหรอ
ใช่ มันเป็น scientific terminology ที่ต้องใช้เขียนในเรื่องนี้มีอะไรบ้างเอ่ย
Pollution เลยมั้ง
โอเค pollution เป็นส่วนหนึ่งนะครับผม มันมีมากกว่านั้นนี่ มันอะไรอีกแล้ว pollution แน่นอนต้องมี climate change และอะไรอีกแล้ว greenhouse gases ใช่ไหมครับผม greenhouse gases แล้วมีอะไรอีกแล้ว
คาร์บอนไดออกไซด์
อ่ะ carbon dioxide อ่ะ acidity ใช่ไหมครับ acidity of the ocean เห็นไหมแล้วมีอะไรอีกแล้ว overfishing อ่ะโอเค มีอะไรอีกแล้ว
อืม
<coughs> คำสำคัญสำคัญเนอะเนอะ
อ่ะสำคัญสำคัญ
ที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์เนี่ยตรงนี้สำคัญมากเลยที่บอสจะต้อง relate ให้ได้ถูกไหม
ไม่แน่ใจ
อ้าว population จริงไม่จริง
อ๋อ
ecosystem อีกจริงไม่จริงแล้วอะไรอีกแล้ว
อืม
อ่ะ species อย่างเงี้ยเขาต้องการ keyword นึกภาพออกไหมครับที่บอสต้องใส่ลงไปใน essay อะนะครับแล้วมันมีทฤษฎีอะไรบ้างที่เราสามารถนอกจาก keyword พวกนี้มีทฤษฎีอะไรบ้างที่เราจะต้อง add เข้าไปในเรื่องนี้บ้างเหรอบอส
ทฤษฎีเรื่องทฤษฎีเลยเหรอ
ใช่แน่นอน add เข้าไปสิครับ Key point ของการเขียน essay ของ GED Science เนี่ยเขาจะต้องเช็คว่าน้องรู้เรื่องทฤษฎีด้วยเรื่องไหมที่เราเรียนมาเนี่ยตั้งแต่ม.1 หรือม.6 เนี่ย
อืมทฤษฎีทฤษฎีทฤษฎี
โอ้โคตรเยอะเลยพร้อมที่เขาให้มาเยอะมากครับเนาะ
ฮะการเคลื่อนที่ของน้ำเหรอ
อ่ะ Ocean นะครับผมต้องเขียนพูดภาษาอังกฤษ Ocean temperature อ่ะ convection ใช่ไหมอ่ะมี Gulf Stream จริงไม่จริง
อืม
มีอะไรอีกแล้ว
Greenhouse Effect
เออใช่ อ่ะคราวนี้มาเกี่ยวกับเรื่องของกินปลาของบ้านเราแล้วมันมีทฤษฎีอะไรบ้างที่ เราจะต้องมา add เข้ามา
เกี่ยวกับกินปลาเกี่ยวกับปลาอะไร
อ้าวก็นี่ไงเขาบอกว่า explain how climate change has impacted your choice of fish as a main course option
อ๋อ
เอา food supply จริงไม่จริง หรือว่าจะเป็น supply and demand ก็ได้ใช่ไหมครับผมใช่ไหม
อืม
เออ
โหนี่มันกว้างมากเลยเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ได้กว้างเว้ยให้ list ขึ้นมาเพราะว่าเนี่ยจะเป็นเหมือนกับกระสุนของเราที่จะช่วย draft ในการเขียน essay get ยัง มี choice อย่างนี้ไว้ในหัวก่อนแต่เราไม่ใช่ว่าใช้หมดนึกภาพออกว่า
อ๋อ ครับ
อ่ะคราวนี้พี่จะทิ้งตรงนี้ไว้บอสจะต้อง draft 2 theory หมายความว่ายังไงอย่างแรกก็คือ global climate change นะครับผมแล้ว overfishing นะครับผม เรื่องของ population เรื่องของ ecosystem มัน affect ถึง economy ของ fishery ในประเทศไทยยังไง get ปะ คือตรงเนี้ยเราต้องลิงก์ ไม่ใช่แค่ greenhouse effect เราต้องลิงก์ถึง ecosystem ที่โดน affect by overfishing ลิงก์ถึง pollution แล้วก็ลิงก์มาถึงตรงที่ว่า as a consumer เนี่ยมัน affect ยังไง โอเคไหม ต้องเอาเนี่ยสามเรื่องเข้ามาลิงก์กันแล้วก็ใช้คำพวกนี้เข้ามา
อืม
พี่จะลองให้เวลาเรา10 นาทีดูนะครับผมเราเริ่มพิมพ์ใน Word ได้เลย โอเคไหม เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวมันต้องมีอะไรบ้างนะสามเรื่อง
เอาจากโจทย์นี่เลยเห็นเปล่า
ฮะ
อันแรก
อืม
major source of food is fish อันที่สองนะครับผมเนี่ย climate is changing เนี่ยเห็นป่ะ
อืม
นะครับผม เนี่ยตรงเนี้ยแล้วก็คำของเกี่ยวกับพวก climate change ecosystem แล้วตรงนี้เห็นไหมครับ climate change impacted your choice of fish as main course option โอเคป่ะ
โอ้แต่มันจะโอ้โหมันก็เยอะอยู่ดีเลย
มาพยายามโฟกัสเขียนให้ได้200คำใน10 นาทีแล้ว นะครับอ่ะเดี๋ยวพี่จะให้เราเริ่มแล้วนะ อ้าวเริ่มเลยครับ10 นาที ครับ เห็นป่ะที่พี่แปะเข้ามา
อืม อ่าฮะ
บอสเห็นบนจอยัง
ครับเห็นแล้ว
โอเค อ้าวนะครับ As we know that one of today's big problem that we encounter is ไปเลยน้องมันยังเป็นอยู่ is climate change ไม่ a climate change this problem เติม s ครับ affects all of us both directly and indirectly. It's unarguably that one of our choice of food rather than meals are fishes. Many consider it as one of the major sources of protein. ได้ paraphrase โอเค as ตรงนี้ถ้าเป็น theory ต้องตัวใหญ่นะ as greenhouse effect
อืม
นะครับผม began to expand. Humans are not the only victim. Climate change has affected all the ocean's life. Some places have been influenced เป็น passive เติม d ด้วยนะครับผม with acid rain which changed the acidity of the ocean to the point that some species can no longer ไม่ will no longer can no longer survive. Many food sources have ไปว่าเนี่ยพี่ have been destroyed by a change in temperature cause a change in population of fish and other marine life ไปเลยเพิ่มไปนะครับ marine species ก็ได้เนาะ
โอเค
All the นะครับผมเพราะฉะนั้นตรงนี้ all the things that happen affects the choice of food we choose to consume และตรงนี้เราก็บอกไปว่า furthermore ตรงนี้แอดเป็นเรื่อง economy ไปเลย furthermore นึกภาพออกปะนะฮะ this directly นะครับผม cause a disruption in prices through นะครับผม shorten เห็นไหม through the นะครับผม through decrease ก็ได้ decrease supply and higher prices เห็นไหมเนี่ยก็เกิน200แล้วเห็นปะแค่นี้เองเพิ่มหน่อยเพิ่มหน่อย Some fishes that are commonly sold may not be available now due to the นะครับผม low in population. This of course นะครับผม will drive price of all fishes because of นะครับผม the นะครับผม scarce นะครับผมเข้าใจไหม scarce supply เข้าใจมาน้อยลง and man นะครับผม has been changed. Fish prices will go higher if this problem continue to นะครับผม
อืม
Continue to นะครับผม persist เข้าใจไหมมีเป็นปัญหา เออ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ ได้ดีขึ้นนะ ดีขึ้นนะครับผม แต่ว่าเนี่ยพี่เพิ่ม คือเวลาบอสพูดถึง theory ก็พูดถึง example แล้วก็ให้ตัวอย่าง effect นึกภาพออกมา ค่อยๆ lead ทีละ theory พี่ lead ก่อน climate change มาที่นะครับผม global house a greenhouse effect, temperature, acidity in rain, lower population, effects on the economy, how it affects my life อย่างเงี้ยนึกภาพออกปะจากใหญ่ไปเล็กก็ได้บอสถ้ากลัวนึกภาพออกว่า theory ที่เราจะ relate กันในการเขียนนะ
อืม
โอเค คราวนี้มาดูโมเดลกัน อ่ะ อันที่หนึ่งอ่ะเห็นไหมครับ อันที่หนึ่งเขียนค่อนข้างเยอะอยู่นะเนี่ย อ่ะ ตรงนี้นะครับ ได้คะแนนเต็ม อ่ะดูนะ เขาจะพูดว่ายังไงเรามาศึกษากัน เพราะว่า most of us are more than willing to change นะครับผม our food choices and menus when we go on a diet to gain or lose weight. But we are unhappy when we have to change our regular diet because our favorite food is unavailable or prohibitively expensive. Those of us who choose fish as a regular part of our diet have noticed a difference. What we don't often realize is the factor behind the changes. Many fish and shellfish require a range of acceptable temperatures to survive. Cod, which live in the North Atlantic, can thrive at the water temperature below 54 degrees Fahrenheit and sea bottom temperatures above 47 degrees Fahrenheit. At these temperatures, cod can go about their business of swimming around, getting caught in large nets and reproducing. If the temperature rises above these temperatures, the young cod have a higher mortality rate, and the adult cod do not reproduce. This has a profound impact on us. We depend on plentiful young cod to restock the adult cod population and the adult cod population to supply cod and cod byproducts. As the ocean warms up, the cod population will decline, or the cod must move north to find colder water. In these new colder waters, new predators may reduce the cod population more than temperature could. In either case, the number of cod available for the production of cod liver oil or fish fillet will be reduced if not eliminated.
Warmer water can produce a whole new sets of dangers. Some diseases not met in colder waters become more prevalent in warmer waters. As fish stock move from one temperature areas to another, they are faced with new dangers and new diseases. Temperature can also affect the reproductive cycle and migration of various species of fish. When these cycles are disrupted, the stocks can diminish, causing few fish to be available to the market and increasing the price charged for the product. If these changes are caused by climate change, how do we mitigate the problem? We cannot change the temperature of the ocean. We can become involved to mitigate the cause of climate change. It may seem like a monumental task, but it's up to each of us to decide what we are willing to do to help. เห็นไหมครับเขาเป็น flow ใหญ่ไปเล็กใหญ่ไปจนถึงเข้าใจไหมถึง economy แล้วก็ค่อยถึงตัวเรา แล้วก็ท้ายสุดทิ้งท้ายว่าเราอาจจะเปลี่ยนแปลงอะไรใหญ่โตไม่ได้นะ แต่ each one of us ก็ช่วยให้ปัญหามันน้อยลงเข้าใจปะ
อืม
ขอเติมน้ำหน่อย เติมน้ำหน่อย เข้าใจปะพี่เข้าใจว่าเรา concentrate on structure แต่ว่ามัน affect เรายังไง directly เพิ่มไปหน่อย มันจะได้200คำนึกภาพออกไหมครับ
อ๋อ
เห็นไหม
ครับ
เห็นนะอ่ะมีคำถามอะไรบ้างไหมตรงนี้
ไม่น่าจะมีนะ
<coughs> โอเค งั้น
ไอ้สมมติว่าเรื่องพวกไอคอร์ดเนี่ยเหมือนในที่เขายกตัวอย่างมาเนี่ยมันก็ต้องรู้อยู่แล้ว
เออ แน่นอนครับ
มันรู้เยอะมากเลยเนี่ย
ไม่ต้องใช้ cod เลยปลาทูน่ากับเอฟเฟกต์เว้ยปลาทูน่าต้องใช้น้ำเย็นนะครับพี่ไม่
อืม
กินซูชิเปล่า
อืมอืม
กินบ้างหรือไม่กิน
ไปกินกิน
กินเหรอ
กิน
กินดิกินทูน่าป่ะหรือกินแซลมอนอย่างเดียว
ก็กินหมดนะถ้ามันมีให้กินนะ
เออ ข่าวร้ายคือทั้งทูน่ากับแซลมอนต้องอยู่น้ำเย็นว่ะมันถึงจะโต
อืมอืม
จริงป่ะ
จริง
น้ำทะเลร้อนขึ้นแต่อย่างเดียวพี่น้องปลาใหญ่ๆไปหมดอ่ะ get ป่ะคือโลกร้อนนะครับผมยังไงก็ซวยกับซวยอะฮะนะฮะถามมี single gateway เนาะปัญหาโลกเต็มไปหมดเลยว่ะขอกัดซะหน่อย
ปัญหาใหญ่
ไม่ได้ไม่ได้โลกร้อนเด็กติดเกมเขามี single gateway เออ <laughs> เขียนไว้ไม่ได้ไม่ได้เราต้องมี single gateway ว่าโลกร้อนไปไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใช้ไฟฟ้าน้อยลง <laughs> พี่อย่างนี่พี่พูดอย่างนี้พี่ไปเป็นรัฐมนตรี ICT ได้นะเว้ย <laughs> ให้ไอเดียดีกว่าเด็กเล่นเกมพี่บอกว่า เราต้องมี single gateway ครับ เพราะว่าใช้ไฟฟ้าน้อยลง <laughs> ยังฟังขึ้นมากกว่าเลย โอเค อ่ะโอเคคราวนี้มานะครับ โจทย์อันที่สองกันเออ